ราชาแห่งวงเวทตอนที่ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเฉินเซียง ในเวลานี้ฉูเทียนได้เดินกลับไปยังตำแหน่งเดิมของกับดักซึ่งเหลืออสูรกายเพลิงโลกันอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตนและมีปีศาจเพลิงขนาดเล็กอีกประมาณหลายร้อยตัวบนพื้นที่ที่มีเปลวเพลิงสีเขียวกำลังลุกไหม้ มันเหมือนกับป่าเพลิงสีมรกตเพลิงโลกันสีเขียวนี้ได้โหมกระหน่ำลุกไหม้ลามไปทั่วทุกสารทิศซักคิวบัสก็กล่าวต่อชูเทียนว่า ปีศาจโลกันมากมายขนาดนี้แล้วเราจะเข้าไปถึงวิหารถ้ำมรณะได้อย่างไรกัน ฮึมก็แค่พวกขยะจะมาขวางอะไรข้าได้ล่ะ ชูเทียนก็ไม่รู้จะอธิบายใดๆแต่ทว่าเขาก็สั่งการเจ้าจิ้งจอกน้อยทันที นี่เจ้าจิ้งจอกน้อยเจ้ารู้นะว่าควรจะทำอะไร เจ้าจิ้งจอกน้อยก็พุ่งออกไปอย่างไม่บอกไม่กล่าว ครูนทันใดนั้นมันก็ได้กลายเป็นหมอกและหายไปในทันทีเจ้าจิ้งจอกน้อยได้ปรากฏขึ้นที่ใจกลางของเหล่าปีศาจมากมาย ซักคิวบัสและหญิงถึงกับใบหน้าเปลี่ยนสีอสูรกายเพลิงโลกันนั้นอย่างน้อยก็มีพลังอยู่ที่เขตแดนผู้แท้ระดับเก้านอกจากนี้ยังมีสมุนธาตุเพลิงอีกต้องมากมายไม่ว่าจะเป็นแผนการใดๆก็ยากที่จะจัดการกับพวกมันได้ไม่เช่นนั้นแล้วจีเออตันและซัวหลูจะออกมาในสภาพทุลักทุเลเช่นนั้นหรือ ในขณะที่เหล่าลูกสมุนเพลิงโลกันหลายร้อยตนนี้ที่ได้ปรากฏขึ้นมานั้นอย่างน้อยๆพวกมันก็มีพลังอยู่ในเขตแดนผู้แท้ขั้นที่สองแล้วยากที่จะจัดการได้โดยง่าย ซึ่งในตอนนี้ทางที่ดีที่สุดก็คืออย่าไปแหย่พวกมันจะดีกว่าแต่ทำไมฉูเทียนถึงคิดว่าไม่มีปัญหาล่ะนี่เขาเพี้ยนไปแล้วหรอ เหล่าปีศาจมากมายที่พบเข้ากับร่างของเจ้าจิ้งจอกน้อยทันใดนั้นก็พุ่งเข้าหามารุมมาตุ้มกันทันใด หญิงถึงกับต้องเอ่ยปากบอกชูเทียนทันที เออเจ้าอสูรวิญญาณตัวน้อยนั้นน่ะกำลังได้รับอันตรายแล้วนะ ชูเทียนก็เผยยิ้มออกมาอย่างไม่พูดไม่จาอะไร กับภาพที่เห็นนั้นเป็นเจ้าจิ้งจอกน้อยต่างหากล่ะที่ตะเบงท้องให้ใหญ่ขึ้นพร้อมกับพ่นอากาศออกไปอย่างไม่รีบเร่งและเกิดเป็นคลื่นอากาศที่สั่นเป็นเกลียวคลื่นมันเป็นชั้นของพลังที่กระจายตัวออกไปทั่วปกคลุมปีศาจทุกตนที่อยู่รอบๆภายใต้พลังที่แปลกประหลาดนี้ทำให้พลังของเหล่าปีศาจนั้นอ่อนแอลงและเคลื่อนที่ช้าลงในทันทีอืมจวนแล้ว จากนั้นเจ้าจิ้งจอกน้อยก็หยุดปล่อยพลังปีศาจที่แปลกประหลาดออกไปก่อนที่จะหดลีบท้องและดูดเข้าไปในท้องของมันทันทีคลื่นพลังสีม่วงได้กลับเข้ามารวมกันอย่างรวดเร็วราวกับพายุที่รุนแรงเพลิงสีเขียวมากมายในตอนนี้ได้กลายเป็นฝุ่นถูกแรงดูดของแม่เหล็กรวมเข้าไป เปลวเพลิงได้แหลกสลายแตกกระจายหายเข้าไปในท้องของเจ้าจิ้งจอกน้อยมากมาย เพลิงโลกันสีเขียวมรกตที่ลุกโชนมากมายได้หายไปจนเกลี้ยง เหล่าลูกสมุนปีศาจหลายร้อยตนที่ไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้ก็ตายไปทั้งหมด ในขณะที่อสูรกายเพลิงโลกันที่ถูกดูดซับพลังสีเขียวออกไป ลำตัวของมันก็หดลีบ ร่างกายก็บาดเจ็บอย่างหนักหน่วง นี่ถึงกับสร้างความตกใจให้ซักคิวบัสและก็หญิงเป็นอย่างมาก จนหัวใจของพวกเขาแทบจะหยุดเต้น อืม เจ้าจิ้งจอกน้อยของชูเทียนเนี่ย มีทักษะที่น่าประหลาดใจจริงๆ เกินกว่าที่พวกเขาจะคาดการได้ ก่อนหน้านั้นนานมาแล้ว จิ้งจอกน้อยก็เคยทำเช่นนี้ เมื่อครั้งเกิดภัยพิบัติที่รัฐสายฟ้าครั้งหนึ่ง ในเวลานั้น อสูรกายเพลิงโลกันที่อยู่ในสภาพอ่อนแอ กับเจ้าจิ้งจอกน้อยที่ยังมีพลังไม่มาก ไม่คิดเลยว่านี่เพิ่งจะผ่านมา หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้น ในตอนนี้พลังดูดซับของเจ้าจิ้งจอกน้อยนั้น ทรงพลังขึ้นอย่างมหาศาลเลย สามารถที่จะดูดพลังปีศาจของอสูรกายเพลิงโลกันครั้งเดียวก็แทบจะแห้งเหือด ในขณะที่เหล่าลูกสมุนปีศาจโลกันก็แห้งตายไปในทันที ด้วยวิชาที่แปลกประหลาดของเจ้าจิ้งจอกน้อยที่แสดงออกมานั้น ทำให้อสูรกายเพลิงโลกันรู้สึกขวัญผวาเลย แน่นอนว่าเหล่าอสูรกายเพลิงโลกันมันต้องมีเชาวปัญญาอยู่แล้ว เมื่อมันต้องพบเข้ากับเจ้าจิ้งจอกน้อยในเวลานี้ ก็ทำให้รู้สึกราวกับว่าจากกระต่ายน้อยที่ดูเชื่องเชื่องกลายเป็นพญาอินทรีในทันที แน่นอนว่ามันย่อมเกิดเป็นปฏิปักษ์ขึ้นมาในดวงจิตของมัน ทำให้สูญเสียความกล้าที่จะต่อสู้อีกต่อไป ซาคิวบัสก็เป็นอีกคนที่ไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เห็นเลย เพราะโดยปกติแล้ว อสูรกายเพลิงโลแกนนั้นขึ้นชื่อลือชาในด้านความดุร้ายเป็นที่สุด แต่คาดไม่ถึงเลยว่าในเวลานี้มันได้กลับหลังหันเตรียมจะหนีในทันที เฮ้ย อย่าปล่อยพวกมันหนีไป ฉูเทียนก็รีบตะโกนออกไปเสียงดัง เร็วเข้า จัดการพวกมันให้หมด ใช่แล้ว เจ้าจิ้งจอกน้อยก็ย่อมไม่มีทางปล่อยเหล่าปีศาจที่เหลืออยู่ไปง่ายๆหรอก ในตอนนั้น เจ้าจิ้งจอกน้อยก็พ่นน้ำลายออกไปอย่างต่อเนื่อง เหล่าอสูรกายเพลิงโลกันที่ยังเหลืออยู่ ก็อยู่ในสภาพที่อ่อนแอจนถึงที่สุดแล้ว ตอนนี้พวกมันก็ติดอยู่ในของเหลวของเจ้าจิ้งจอกน้อย ติดแน่นราวกับกาวเหนียว ไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยแม้แต่น้อย หญิงก็รีบลงมือด้วยในทันที บึช เปลวโลกันที่คลุมร่างกายและหล่อเลี้ยงร่างกายของพวกมัน ก็ถูกเจ้าจิ้งจอกน้อยดูดเอาไปจนหมด ในเวลานี้พวกมันไร้ซึ่งพิษสงใดๆ ทำให้พลังของพวกมันลดลงอย่างมหาศาล แม้แต่ลูกศรของหญิงก็ยังสามารถทะลวงร่างกายของพวกมันได้เลย นี่มันคือปีศาจที่ทรงพลังจริงๆนะหรือ ไม่คิดเลยว่าจะถูกบดขยี้ได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ เพียงแค่ลูกศรลูกเดียวถึงกับสังหารมันได้ในทันที หญิงที่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกลได้อย่างยอดเยี่ยม ในตอนนี้แทบจะไม่ต้องทำให้ซัคคิวบัสและฉูเทียนลงมือด้วยเลย ในการกำจัดอสุรกายเพลิงโลกันในครั้งนี้ นับว่าไม่ต้องเปลืองแรงเลยแม้แต่น้อย ซึ่งต่างจากกลุ่มของจีเออตานก่อนหน้านี้อย่างลิบลับเลย หลังจากที่อสุรกายเพลิงโลกันถูกสังหารไปจนหมด ทุกๆแห่งก็เหลือแก่นศิลาที่ดูเหมือนกับหยกใสกระจายไปทุกที่ ใช่แล้ว นี่คือแก่นของอสุรกายเพลิงโลกันที่ได้จากการสังหารพวกมันนั่นเอง ฉูเทียนก็ต้องการสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างมาก เขาได้ปลดปล่อยเพลิงปีศาจอเวจีออกมาจากร่าง ก่อนที่จะพุ่งไปกลืนกินแก่นอสูรที่อยู่รอบๆไปจนหมดเกลี้ยง จากนั้นก็กลับมายังร่างของฉูเทียน แก่นอสุรกายเพลิงสีมรกตนี้ มันเป็นแก่นเพลิงที่สามารถจะเผาไหม้ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ได้ในทันทีเลย แต่การที่ชูเทียนกลืนกินพวกมันเข้าไปพร้อมๆกันนั้น ไม่เพียงแต่เขาไม่ได้รับอันตรายใดๆ แต่ยังช่วยเพิ่มพลังให้กับเขาอีกหลายเท่าตัว แน่นอนว่าแก่นเพลิงเหล่านี้ภายใต้สภาพแวดล้อมเช่นนี้ แก่นเพลิงโลกันนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าเพลิงปีศาจโลกันเลย อย่างไรก็ตาม ชูเทียนหาได้สนใจอะไรไม่ นี่ไม่เพียงแต่เป็นการเก็บเกี่ยวที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ทว่าด้วยการกลืนกินแก่นเมล็ดจิตวิญญาณเหล่านี้เข้าไป ยิ่งทำให้เพลิงเหมันของเขาเพิ่มพลังมากยิ่งขึ้น และเพลิงปีศาจอเวจีเองก็จะมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยม ด้วยเพลิงโลกันเหล่านี้ที่มีคุณภาพสูง จะทำให้เพลิงปีศาจอเวจีกลืนกินความสามารถเพลิงโลกันมรกตนี้ไปด้วย โยหมิงเองก็มีวิวัฒนาการไปอีกขั้นแล้ว ในเวลานี้ที่ได้รับเปลวเพลิงโลกันมรกตไป ไม่เพียงแต่คุณภาพของเปลวเพลิงที่ยกระดับขึ้นมา แต่มันยังช่วยเพิ่มพลังจิตวิญญาณของมันให้หนาแน่นยิ่งขึ้นไปอีก ก่อนหน้านี้โยหมิงนั้นมีพลังอยู่ในเขตแดนผู้แท้ระดับเจ็ด แต่ในเวลานี้นั้นมันได้ยกระดับขึ้นไปยังเขตแดนผู้แท้ระดับเก้าในทันที เรื่องนี้ก็ทำให้ชูเทียนรู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมาก การได้รับแก่นเพลิงโลกันมรกตนี้มา เทียบได้กับการดูดซับเซียนเหยาระดับสูงที่หายากมากๆเลย ทำให้พลังฝึกตนของเขาเพิ่มขึ้นมาไม่น้อย ในเวลานี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันอยู่ในระดับห้าขั้นปลายแล้ว เลื่อนระดับ โอ้ดูเหมือนว่ามันจะยกระดับขึ้นมาไม่น้อยเลยจริงๆ การเดินทางมายังดินแดนหนีเกินจวบจนถึงตอนนี้ นับว่าได้รับผลประโยชน์มากมายยิ่งนัก ความแข็งแกร่งของชูเทียนก็เพิ่มขึ้นมาไม่หยุดหย่อน นับว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมจริงๆ พอเลยพอเลย ซักคิวบัสก็รู้สึกขุ่นเคืองชูเทียนเป็นอย่างมาก แล้วก็รีบกล่าวออกมา เพราะด้วยทักษะของนางนั้นไม่สามารถทนมนุษย์ผู้นี้ได้อีกแล้ว พวกเรารู้ว่าเจ้ามีทักษะที่ยอดเยี่ยมกว่าใคร พวกเรารู้ว่าเจ้าควรจะได้มากกว่าใคร แต่เจ้ากลับไม่เหลือให้พวกเราบ้างเลยหรอ ก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าจะแบ่งให้กับพวกเราด้วยไม่ใช่หรือ ที่จริง พวกเราเองก็ได้ออกแรงช่วยด้วยเช่นกันนะ เฮ้ๆโทษทีโทษทีข้าเพียงแต่รู้สึกดีใจมากไปหน่อยที่มีโอกาสเพิ่มพลังน่ะ ฉูเทียนถึงกับรู้สึกเก้อเขินทันทีทันใดและกล่าวออกไปว่าอืมเจ้าทำงานให้กับข้าข้าต้องตอบแทนเจ้าอย่างแน่นอนอย่าได้กังวลไปเลย ซักคิวบัสก็รีบมองค้อนออกไปอีก เจ้ายึดเมืองอานเหยขึ้นมาให้ได้ก่อนเถอะนาค่อยมาพูดอีกครั้ง เอ๊ะนี่เป็นเรื่องยากอย่างนั้นหรือโห หากชูเทียนสามารถสร้างเส้นทางระหว่างเมืองฉีจีและดินแดนหนีเกินได้แล้วแล้วก็ด้วยพลังของเมืองฉีจีการจะยึดเมืองอานเหยคืนมานั้นมันยังจะเป็นเรื่องยากอยู่อีกหรือ แต่จะว่าไปแล้วฉูเทียนที่จากเมืองฉีจีมาหลายวันเขาก็ไม่รู้สถานการณ์ของเมืองฉีจีเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างในเวลานี้ ในขณะเดียวกันทักษะของท่านหญิงก็ไม่จำเป็นต้องสงสัยหอการค้าปาฏิหาริย์เองก็มีคนที่มีความสามารถหลากหลายคนดูแลอยู่แต่เรื่องที่ฉูเทียนเป็นกังวลนั้นก็คือตัวตนของเหล่าผู้ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีกทมิฬที่น่าเกรงขามที่สุดหากว่าพวกเขาหาเรื่องรุกรานเมืองฉีจีมาแล้วก็เช่นนั้นก็นับว่าเป็นปัญหาไม่น้อยเลย ไม่ได้การแล้วเมืองฉีจีนั้นนับว่าเป็นสำนักงานใหญ่ของหอการค้าปาฏิหาริย์ ที่อื่นอาจจะมีปัญหาได้แต่ที่เมืองฉีจีนั้นไม่สามารถล้มได้เลย ฉูเทียนเองก็ไม่ต้องการที่จะเสียเวลาที่ดินแดนหนีเกินแห่งนี้แม้แต่นิดเดียวเขาเองก็จะต้องเร่งรีบนำศิลาเนตรแห่งดวงดารามาให้เร็วที่สุดก่อนที่จะทำการสร้างหอคอยนำส่งขึ้นมา เอาล่ะพวกเราเข้าไปข้างในได้แล้ว ฉูเทียนก็ไม่ได้ล้อเล่นอีกต่อไป ที่วิหารใจกลางถ้ำมรณะอยู่ใกล้เข้ามาแล้วเจ้าจิ้งจอกน้อยก็พบของดีมากมายสถานที่แห่งนี้จะต้องเป็นตำหนักที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนเลยนั่นจึงทำให้พื้นที่รอบๆมีอันตรายมากกว่าปกติ ฉูเทียนก็ต้องการเข้าไปที่นั่นเพียงแค่ชั่วคราวเขาแค่ต้องการศิลาเนตรแห่งดวงดารามาก็เท่านั้น ภายในถ้ำมรณะแห่งนี้นั้นนับว่าเป็นพื้นที่ต้องห้ามมีค่ายกลและกับดักตั้งแต่โบราณกาลอยู่เต็มไปหมดเลยด้วยสัมผัสเทวะของฉูเทียนที่รวมกับเจ้าจิ้งจอกน้อยทำให้พวกเขาเข้าไปข้างในได้อย่างราบรื่น กลุ่มของฉูเทียนก็สามารถเข้าไปในปราสาทลึกลับบรรพกาลแห่งนี้ได้อย่างไม่มีปัญหา ปราณแห่งความมืดมิดที่ถูกเก็บสะสมเอาไว้ด้านในนั้นมันมีความหนาแน่นเป็นอย่างมาก ที่ตำแหน่งของวิหารภายในถ้ำมรณะแห่งนี้นั้นนับว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่ถูกจัดวางไว้อยู่ภายในถ้ำมรณะแห่งนี้เลยมันมีแท่นบูชาและรูปปั้นอยู่มากมายที่ถูกสร้างขึ้นมาจากวัตถุดิบล้ำค่าราคาแพงด้วยการผ่านเวลามานานมากแม้ว่าจะมีร่องรอยการถูกกัดกร่อนไม่น้อยแต่ก็ยังมีสภาพที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเหมือนกับเมื่อก่อน หัวใจของซักคิวบัสถึงกับเต้นไปมาอย่างไม่เป็นจังหวะ สถานที่แห่งนี้คือพื้นที่ที่อันตรายที่สุดในถ้ำมรณะเพราะว่ามันมีสิ่งก่อสร้างตั้งแต่ยุคบรรพกาลที่เหลือทิ้งเอาไว้ไม่มีใครรู้เลยว่านับล้านปีมานี้ที่แห่งนี้มันมีสิ่งใดอยู่ ในตอนนั้นหญิงเองก็ได้มองไปฉูเทียนและกล่าวว่า นี่เจ้าต้องการเนตรเฉินเซียงอย่างนั้นหรือ ถูกแล้ว เนตรเฉินเซียงนั้นนับว่าเป็นศิลาแห่งดวงดาราที่มีคุณภาพดีอย่างมาก หากว่ามีเนตรแห่งดวงดาราแล้วก็เมืองอานเหยจะต้องปลอดภัยแน่ ในเวลานั้นซาคิบัสก็กระทำการอะไรโดยไม่บอกไม่กล่าว ปีกของนางได้กระพือออกมา พร้อมกับพุ่งเข้าไปคว้าเฉินเซียงทันที ในเวลานั้นชูเทียนก็พบว่าเกิดสถานการณ์ที่ผิดปกติ เฮ้ย ระวังด้วย ซาคิบัสก็คว้าเฉินเซียงรูปหนึ่งมา ทันทีที่เฉินเซียงเคลื่อนไหว ก็เกิดสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง ภายในเฉินเซียงนั้นได้ส่งเสียงร้องออกมา มันเป็นเสียงเหมือนกับโลหะสีกัน ดังก้องกังวานไปทั่ว ราวกับว่าไม่มีอะไรพิเศษ แต่กลับเป็นเสียงที่เป็นเสียงเฉพาะ ราวกับว่ามีหนามแหลมที่ทิ่มแทงเข้ามาภายในจิตใจของพวกเขา หญิงก็พ่นโลหิตออกมาคำโต ในขณะที่ซัคคิวบัสที่มีพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งทำให้นางไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่ก็รู้สึกเจ็บปวดอยู่ไม่น้อย นั่นจึงทำให้นางจำเป็นต้องวางเฉินเซียงกลับคืนไปอย่างรวดเร็ว ใบหน้าก็เปลี่ยนเป็นขาวซีด นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อืม ดูเหมือนว่าเฉินเซียงแต่ละตนนั้นจะมีค่ายกลที่แข็งแกร่งซ่อนอยู่ ชูเทียนก็ใช้สัมผัสเทวะสำรวจเฉินเซียงอย่างระมัดระวัง ไม่ต้องบอกเลยว่าหากเราพยายามที่จะเคลื่อนมันออกมา อาจจะถูกทำลายไปทั้งจิตวิญญาณเป็นแน่ ดูเหมือนว่าเฉินเซียงแต่ละตนนั้นมันมีค่ายกลที่ทำงานอัตโนมัติเอาไว้อยู่ มันเหมือนกับเสียงระฆังบทวิญญาณ พวกมันสามารถส่งคลื่นพลังจิตที่ร้ายกาจออกมาได้ หากว่าพวกเราพยายามขัดขืน บางทีถึงแม้ว่าอาจจะไม่ตาย ก็คงจะไร้ซึ่งพลังต่อสู้ หญิงก็รีบเช็ดโลหิตที่มุมปาก รู้สึกตาพร่ามัว เป็นพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งมากๆเลย และพวกเราควรจะทำอย่างไรดี ฮึม ในโลกนี้มันไม่มีค่ายกลไหนที่สมบูรณ์แบบหรอกนะ คิ้วของชูเทียนก็กระตุกไปมา แน่นอนว่ามันจะต้องมีวิธีแก้ไขสิ